สำหรับช่วงนี้แน่นอนนะคะเดี๋ยวอาจารย์เจนนั้นจะมาทำนายดวงชะตา ประจำวันศุกร์ที่ 17 มีนาคมค่ะให้กับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันค่ะไปรับฟังรับชมกันได้เลยนะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ประจำวันศุกร์ที่ 17 มีนาคมนะคะจะมีข่าวดีค่ะเรื่องการงานโดยเฉพาะข่าวดีนะคะที่เกี่ยวข้องกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะการได้เพิ่มเงินเดือนเพิ่มโบนัสนะคะหรือบางทีเนี่ยใครที่อาจจะนะคะกำลังกังวลกับเงินที่ตกค้างอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะได้ข่าวดีค่ะในวันศุกร์ที่ 17 มีนาคมด้านการเงินค่ะผู้ที่เกิดวันจันทร์ใช้เยอะเป็นพิเศษนะคะโดยเฉพาะใช้ซื้อของกระจุกกระจิกกระ นู่นนี่นั่นนะคะรวมถึงนะคะอาจจะไปใช้นะคะเพื่อที่จะ เป็นการผ่อนสินค้าต่างๆนะคะการจ่ายบัตรเครดิตต่างๆด้วยนะคะก็ระวังเรื่องการจ่ายเงินสักนิดนึงนะคะต่อมาในเรื่องของความรักนะคะผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นนะคะยังมีความรู้สึกว่าเหนื่อยๆอยู่อาจจะเจอนะคะมรสุมรักอาจจะเพิ่งทะเลาะกับคนรักคนไก่ตัวมาก็เลยนะคะรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยสบายใจเครียดๆอยู่นะคะในเรื่องของความรักยังไม่ค่อยเด่นค่ะในวันศุกร์ที่ 17 มีนาคมต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารนะคะประจำวันศุกร์ที่ 17 มีนาคมนะคะจะนะคะมีในเรื่องของการถูกจับตามองนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือการทำงานของคุณนั้นระวังนะคะในเรื่องของการพูดจาการเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะทำให้เกิดการมีปัญหาและก็ทำให้เกิดความเครียดขึ้นได้ค่ะด้านการเงินนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นถึงแม้ว่าจะรัดเข็มขัดนะคะพยายามที่จะใช้เงินให้น้อยแต่ก็ยังมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับค่าซ่อมแซมต่างๆนะคะหรือนะคะรายจ่ายนะคะที่เราไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าหลีกเลี่ยงได้เนี่ยเข้ามานะในวันศุกร์ที่ 17 มีนาคมแต่โชคยังดีค่ะสำหรับใครที่เกิดวันอังคารแล้วคุณเป็นคนโสดมีโอกาสที่จะพบเจอคนที่ถูกใจค่ะคนที่ทำให้หัวใจนั้นรู้สึกชุ่มชื่นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธประจำวันศุกร์ที่ 17 มีนาคมนะคะระวังเรื่องการตัดสินใจด่วนๆการตัดสินใจเร็วอาจจะทำให้คุณนั้นเกิดผิดพลาดได้ดังนั้นนะคะในวันศุกร์ที่ 17 มีนาคมนะคะผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ยห้ามใจร้อนเด็ดขาดจะทำอะไรเนี่ยอย่าใจร้อนนะคะค่อยๆพูดค่อยๆ จะทำมาค้าขายพูดกับลูกค้าเข้าใจค่ะอากาศร้อนเข้าใจว่าบางครั้งเนี่ยเราทำอะไรเนี่ยพออากาศร้อนมันทำให้คนอารมณ์เปลี่ยนผู้ที่เกิดวันพุธต้องระวังในเรื่องของคำพูดให้ดี ด้านการเงินค่ะรับซ้ายจ่ายขวานะคะแล้วเวลารับเนี่ยเวลามันเข้ามาเนี่ยมันก็พาเงินเก็บเราออกไปด้วยก็ต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายให้ดีด้านความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วระวังมีปัญหาเกี่ยวเนื่องกับผู้หลักผู้ใหญ่ของคนรักนะบางครั้งจะพูดจาอะไรนะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็นะคะต้องนะคะมีความสำรวมมีการนะคะเขาเรียกว่าเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันบ้างก็จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสประจำวันศุกร์ที่ 17 มีนาคมนะคะจะมีข่าวดีเกี่ยวข้องกับการเดินทางใครทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางใครที่รอโอกาสเดินทางจะเป็นเดินทางท่องเที่ยวเกี่ยวกับเรื่องการงานก็ดีเดินทางท่องเที่ยวนะคะเกี่ยวกับนะคะในเรื่องของส่วนตัวก็ดีจะนะคะพบเจอโอกาสที่ดีขึ้นรวมถึงนะคะในเรื่องของการเงินค่ะจะมีโชคนะคะจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะโดยเฉพาะโชคเกี่ยวข้องกับของฝากของขวัญนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเข้ามาได้ด้านความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วที่เกิดวันพฤหัสนะคะก็มีช่วงเวลาที่ดีค่ะมีโอกาสที่จะไปกินข้าวด้วยกันนะคะมีโอกาสที่จะใช้เวลาดีๆด้วยกันนะคะในวันศุกร์ที่ 17 มีนาคมนั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 17 มีนาคมนะคะต้องนะคะบอกได้เลยค่ะว่ามีแต่ความสำเร็จเข้ามาแต่ให้นะคะระวังช่วงเวลานะคะในการตัดสินใจนะคะโดยเฉพาะการตัดสินใจเรื่องการงานเนี่ยตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกานะคะจนถึงนะคะ 16 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 17 มีนาคมอาจจะมีแบบอะไรที่เข้ามาแล้วนะคะทำให้คุณเนี่ย ทำงานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพหรือทำได้น้อยกว่าที่คุณนั้นคาดหวังได้ค่ะด้านการเงินผู้ที่เกิดวันศุกร์สบายๆค่ะมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องใครนะคะที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเงินพิเศษนะเงินพิเศษในการทำงานของคุณเนี่ยเยอะกว่าเงินงานประจำด้วยนะคะอย่างไรก็ดีขยันทั้ง2งานนะคะจะประสบความสำเร็จด้านความรักทั้งคนโสดและคนมีคู่นะคะยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีค่ะเน้นนะคะในเรื่องของการพูดให้กำลังใจกันนะและชีวิตของคุณนั้นก็จะดีขึ้นค่ะต่อมานะคะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ประจำวันศุกร์ที่ 17 มีนาคมนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะเรื่องการงานการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับที่อยู่อะไรต่างๆนะคะนะก็อยากจะให้นะคะ คุณนั้นนะคะพยายามที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงแต่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะในเรื่องของการเงินนั้นผู้ที่เกิดวันเสาร์เงินสบายๆค่ะคล่องมือหลังจากที่เครียดเรื่องการเงินมา 4-5 วันนะวันศุกร์ที่ 17 มีนาคมถือว่าเป็นจังหวะที่ดีค่ะความรักก็เช่นเดียวกันนะคะมีความสุขดีพูดจาคนรักเอาอกเอาใจเป็นพิเศษจนน่าอิจฉาค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำวันศุกร์ที่ 17 มีนาคมนะคะจะเดินทางไปไหนต้องระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับการเดินทางค่ะอาจจะไปสายได้เนื่องจากการจราจรก็ดีเนื่องจากนะคะความผิดพลาดที่ไม่ได้เกิดจากตัวคุณก็ดีวันผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ต้องเผื่อเวลาไว้ด้วย ด้านการเงินนะคะมีโอกาสที่จะได้โชคนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ของฝากได้ของกำนันและที่สำคัญนะคะอย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะหรือไปเซ็นสัญญาค้ำประกันอะไรกับใครในวันศุกร์ที่ 17 มีนาเป็นอันขาดมีโอกาสที่จะถูกโกงได้ค่ะด้านความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะก็คือยังคุยกันไปเรื่อยๆค่ะนะคะโดยเฉพาะคนโสดอย่าเพิ่งรีบเลือกนะคะเผื่อว่าจะมีคนที่ดีกว่ารอคุณอยู่ในอนาคตนั่นเองค่ะ